สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อมาเด้อพี่น้องมื้อนี้กินส้มตำจ้าพี่น้อง ส้มตำเนี่ย ตำซั่วตำปูอุ้ยมีแต่เผ็ดมีแต่พริก มีแต่พริกยายแก้ว ถอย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 เลยยายแก้วอ่ะ กูน่ะ เอ้ย ตำซั่วตำปูตำ อีกระปูพี่น้องเห็นบ่เห็นปูบ่อันนี้ปูนามั้งน่ะ ปูนาว่ะพี่น้อง คอยว่าเป็นปูนาว่ะ ไปเด้อโฆษณาเด้อปลาแดกมัม อุ้ยปลาแดกมัม ลาดใส่ไปเลย ยายแก้วเผ็ดพี่น้องเอ้ยยายแก้วต้องทำอย่างนี้แหละ มันเผ็ดมากไหม เผ็ดตายบ่เอาเรื่องเลยอ่ะ กินฝั่งนี้ด้วยยายแก้ว อันนี้ตำซั่ว ตำซั่วตำซั่วกับตำปูเหรอสองอย่าง
ใช่
ซั่วกับปูปนกันพี่น้อง ซื้อมาอย่างละถุง แต่มันเผ็ดโอ้โห พี่น้องมันย้อนแสงนะเนี่ย
แม่
เห็นไหมเดี๋ยวกล้องแม่
หึง
ไม่ขยับมาฝั่งนี้ว่ะ
เห็นอยู่
นะ เดี๋ยว ไม่ได้เห็นแต่ลูกกระเดือกนะ ยิ่งกระเดือกเหี่ยวๆอยู่ มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อ โอ้ย ยายแก้วกราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เขามาเบิ้งยายแก้ว ที่เป็นกำลังใจให้ยายแก้วเมื่อนี้น้องเดียลงไม่มีคนดูเลยวันนี้ เป็นไรเนาะเบื่อน้องเดียแล้วเหรอ เบื่อน้องเดียแล้วเหรอพี่น้อง น้องเดียลงน้องเดีย
โหแม่ไม่เค็มไง ของมั่มเค็ม
<laughs> พวกเลยพี่น้องเอ้ย ตายบ่เอาเรื่องเค็มอ่ะ เอ้ยกินได้บ่ฮะเนี่ย ข้าวปุ้นกระบดแล้ว จวกจากลงไปเลย มันไม่เค็มเว้ย นี่แก้วมันนั่งมันขนาดเลยแก้วอ่ะ เข้ามาดิ เข้ามา เออ ทำเข้ามา
เผ็ด หลอดมันแตกอะดูดไม่ขึ้น
มาเด้อพี่น้องเด้อ เขาจะได้เห็นหน้ามันเข้ามาเยอะๆ
ก็กินน้
นั่นแหละ โอ้โหเผ็ดจัง แล้วก็ขูดมะกอไม่หมด บางอันก็ขม ดูปูเลยพี่น้องค่อยว่าปูนาว่ะ ปูนาขาเก
ำปูนาทำไม เนื้อเยอะ
จะปูนาก็ ได้ถ่ายรูปด้วย ถ่ายไงดีวะ ถ่ายหน่อยดิ เดี๋ยว
เผ็ดก็ยังจะต้องหารูปอีก
โอ้ยอ่ะ ถ่ายไว้ลงพวกนี้ไง
ขำแม่อะเผ็ดแต่ถ่ายรูป
เดี๋ยวมันไม่มีรูปลง ไม่ตอบไปก่อนเลย ก่อนจะได้กินพี่น้องมาถ่ายอีก อ่ะพอ ไปกินต่อ กินต่อกินต่อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ขนมจีนเนี่ย คนปนไปเลย ไม่เค็มหรอก คน ปนไอ้นั่นอ่ะ
มันก็คน
อร่อย เนี่ยคนปนไปเลยเพราะว่ามันน้ำมันเนี่ยมันอยู่ในนี้เยอะ โอ้ย พี่น้อง ว้า นัวๆเลยพี่น้องเอ้ย ว้าเส้น โอ้ยว้าเอาน้ำนัวๆเลยเอา โอ้ยน้ำมันไหลมาหน่อย เปื้อนคาง ว่ะ เอ้ยเส้น พี่น้องว่ะยาวๆ
เส้นหนึบมาก
โอ้ <laughs> ดูขายายแก้วอะ พี่น้อง มันล่วงใส่ขายายแก้วไหมโอ้ย ไก่ๆ มันย้อนแสง ลองเถิบตรงนี้ ยายแก้วต้องนั่งอย่างนี้เนาะ นั่งจะถูกนั่งใกล้จัดแล้วก็ ไม่เห็นหัวเลย หัวสูง นั่งนี้เพราะว่ามันมีจานอยู่ไง เนี่ย โง่ตรงนั้น แล้วมันนั่งใกล้ใกล้จัดหัวยายแก้วติดอันนั้นเลย โอ้ยอร่อย แล้วแก้วหาปลาทูก่อน แล้วแก้วหาปลาทูค่อยก่อนค่อยปิ้งปลาทูไว้อยู่เมื่อเช้านี้เนี่ย ค่อยจี้ปลาทูไว้ จี้ปลาทูกินก็ไอ้ข้าวจี่ นะ ปิ้งปลาทูแม่พี่น้องปิ้งเตาถ่าน เนี่ย อร่อย
เส้นมันหนึบดี
อร่อยมาก อร่อยจ้าพี่น้อง อร่อยนัว มาเช้าค่อยก่อเตาถ่านก่อกระปิ้ง ไว้ลืมเอานั่นไลฟ์สดเข้าไม่ได้อีก มีเครื่องเดียว เข้าไปในเฟซบุ๊กไม่ได้ ในเพจ
น้ำตาแตกเลยแต่อร่อย
อ่ะ ดูดนิ้วเลยโอ้ย ไอ้ห่ารวย โอ้ยอีรวยมานั่งข้างกูเนี่ย ขนอีรวยติดมือเลย หยิบกินไม่ได้แล้วยายแก้วอ่ะ ยายแก้วต้องใช้ช้อนตักละ อีห่านี่ ยายแก้วกินอันนี้แล้วพี่น้อง ลูกมากระทกลกเฮ้ย ลูกอะไรนะ
สวรส
สับปะรด เผ็ด โอ้ยยายแก้วนั่งตัวหด หดจนตัวบวมเว้ย หรืออ้วนเองก็ไม่รู้ อ้วนเองก็เลยโทษกล้อง โทษกล้องว่าตัวเจ้าของบวม ไม่ดีเลยถ่ายข้างนอกเนี่ย หน้าตาเหี่ยววัด แสงมันเข้ามาหลอกเบิด มา กินต่อรถน้ำกันยายแก้วกินต่อไม่ได้ยายแก้วกินหลังไม้ต่อเพราะว่า มือไปไหว้ถูกแมวพี่น้องมือ งึดไหล เนี่ย ไป12 นาที โอ้ย
สองแล้ว
ไปเด้อพี่น้องเด้อลำลาเด้อจ้ะ บ๊ายบายฮักทุกคนเด้
บ๊ายบาย
อ